สปอย Perfect World ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โดยเปิดเรื่องมาในตอนนี้ พวกเพื่อนๆของพระเอกเนี่ยก็ยังพากันสงสัย ว่าตัวเขาเนี่ยสามารถหลบหนีออกมาได้ยังไง Shi Hao ที่ได้ยินคำถามก็ได้อธิบายให้กับเพื่อนๆของเขาได้ฟัง ว่าในตอนนั้นตัวเขาเนี่ยได้พบเจอกับร่างของผู้อาวุโสคนหนึ่งที่เป็นบรรพบุรุษเลือดบาป ในตอนนั้นข้าได้ให้คำมั่นสัญญา ว่าถ้าหากตัวของเขาเนี่ยรอดออกไปได้ จะสืบตามหาความจริงให้กระจ่าง เป็นเหตุที่ทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นได้ทำการช่วยเขาเนี่ยออกมาจากสถานที่แห่งนั้น และ Shi Hao เนี่ยก็ยังคงกล่าวต่อ เป็นเพราะอย่างนี้ข้านี้จึงต้องรักษาคำสัญญา หลังจากที่พวกเพื่อนๆของพระเอกเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เจ้ากระต่ายน้อยเนี่ยก็ได้กล่าวถาม Shi Hao เนี่ยขึ้นมา ว่าในตอนนี้เจ้าเนี่ยได้ปลูกฝังพลังอมตะขั้นแรกแล้ว และกล่าวเสริมไปอีกว่า ต่อไปจากนี้เจ้าวางแผนจะทำอะไร Shi Hao เนี่ยก็เลยตอบไปในทันที แน่นอนว่าข้าในตอนนี้กำลังดูว่าจะสามารถปลูกฝังพลังอมตะที่สองได้หรือไม่แม่นางชิงอี้ที่ได้ยินพระเอกพูดแล้วเนี่ยก็ถึงกับกล่าวห้ามเลย ว่าเจ้านี่ไม่ควรที่จะรีบร้อนที่จะแข็งแกร่งมากเกินไป เจ้านี่จะต้องทำให้พลังในเสถียรก่อน ค่อยลองมองหาโอกาสใหม่ หลังจากที่พวกเขาในพูดคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ภาพมันก็ได้ตัดมายังเหวศพโบราณอมตะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็คือสนามรบในยุคโบราณและดูเหมือนว่าบุคคลที่แข็งแกร่งและสมบัติมากมายก็ต่างกระจัดกระจายอยู่ที่นี่ พอทางด้าน Shi Hao นี้ที่เข้ามายังสถานที่แห่งนี้แล้ว ร่างกายของเขาเนี่ยก็ตอบสนองกับอะไรบางอย่าง และมีลูกบอลแสงสีทองในพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา และปรากฏภาพการต่อสู้ของบุคคลบางคน ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ที่กำลังต่อสู้กับผู้บุกรุก และทางด้านเพจของเราในที่เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็ได้ทำการเอากระบี่ต้าหลัวเนี่ยออกมา เพื่อทำการโจมตีลงไปเนี่ยจนได้เกิดหลุมขนาดใหญ่ จนทำให้ลมหายใจอมตะเนี่ยได้พวยพุ่งขึ้นมา และทางด้านพวกพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการลงไปสำรวจในหลุมนั้น และพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้เดินสำรวจเนี่ยไปเรื่อยๆ จนได้มาโผล่อย่างห้องหินโลกฝังศพ และกลุ่มของ Shi Hao เนี่ยก็ได้พบเจอกับร่างของใครบางคน ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และล้อมรอบไปด้วยอักษรรูนมากมาย และ Shi Hao เนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบดู จนได้รู้ว่านี่นะมันคือร่างอมตะที่แท้จริงในราชวงศ์เป้ยหยวน แม่นางชิงอี้เนี่ยก็ได้กล่าวกับพระเอกนี่ไป ว่ากลิ่นอายความเป็นอมตะนี่เต็มไปในอากาศ ในไม่ช้านี้อาจจะดึงดูดผู้แข็งแกร่งนี่มาที่นี่ และทางด้าน Shi Hao เนี่ยที่ได้ยินแม่นางชิงอี้กล่าวเตือนแบบนั้น Shi Hao เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเอามันเนี่ยกลับไปอย่างรวดเร็ว และในตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าหินโจมตีเนี่ยก็ได้กล่าวห้ามพระเอกเนี่ยไป พร้อมกับบอกไปว่าเขานี่สัมผัสได้ถึงพลังผันผวนในสถานที่แห่งนี้ และด้วยการตรวจสอบของเจ้าหินโจมตี ดูเหมือนว่าบุคคลผู้นี้ได้วางรูปแบบค่ายกลอะไรบางอย่าง เพื่อปกป้องร่างกายของเขาเอาไว้ ก่อนที่จะตายจากไป และในตอนนั้นเองเนี่ยก็ปรากฏเสียงหัวเราะเนี่ยขึ้นมา Shi Hao เนี่ยก็ถึงกับหันไปมอง หลังจากที่มันเนี่ยปรากฏตัวออกมา ก็ได้พูดกวนบาทา Shi Hao ในสุดๆ และบอกให้กลุ่มของ Shi Hao นี่รีบๆไสหัวไป เพราะว่าตัวของพวกมันนี่ต้องการร่างอมตะตนนี้ แต่ในขณะที่การต่อสู้นี่กำลังจะเริ่มขึ้น Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า หากว่าข้าเนี่ยเอาร่างอมตะนี้ไป คงต้องถูกคนในอาณาจักรสวรรค์ไล่ล่าสังหารใช่หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าเนี่ยก็ยกให้เจ้าเลยละกันนะ หลังสิ้นคำของพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการเลือนจากไป แต่ว่าพวกพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ไปจริงๆหรอกนะ เพียงแค่ยืนซุ่มอยู่ปากถ้ำเพื่อดูการกระทำของพวกมันทั้งสองคนนี่อยู่ข้างใน และหาโอกาสเนี่ยเข้าไปจัดการกับพวกมัน และภาพก็ตัดมาภายในถ้ำซึ่งพวกมันทั้งสองตนเนี่ยก็คาดเดาได้ว่า Shi Hao นี้ไม่ได้ไปจริง ๆ เพียงแค่รอโอกาสที่จะเข้ามาจัดการกับพวกเขา และพวกเขาทั้งสองตนในที่รู้อย่างนั้น ก็ได้ทำการสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมา เพื่อรอกลุ่มของ Shi Hao นี่ไป ว่าพวกเขาทั้งสองตนนี่ได้ทำการโจมตีร่างอมตะไป และโดนการโจมตีสะท้อนกลับจนบาดเจ็บสาหัส เพื่อรอให้กลุ่มของพระเอกในตายใจ และก็จะทำการสังหารพวกพระเอกในทิ้งไป และมันเนี่ยก็เป็นตามที่พวกเขาเนี่ยคาดเอาไว้ ในเวลาไม่นานในพวกพระเอกเนี่ยก็ได้กลับเข้ามา และทางด้าน Shi Hao เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพวกมันเนี่ยจัดฉาก แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็เล่นตามน้ำไปอะนะ โดยที่ Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา พวกเจ้าทั้งสองตนในคู่ควรที่จะเป็นนักล่าในอาณาจักรแหล่งสวรรค์ที่แท้จริง แม้ว่าพวกเจ้าทั้งสองตนนี่จะโดนการโจมตีสวนกลับจากค่ายกล ที่ผู้อาวุโสอมตะนี่สร้างเอาไว้มาได้ ตัวของข้านี่แปลกใจจริง ๆ และหลังจากที่เพลงในพูดจบแล้วก็จะทำการสังหารพวกมันในทิ้งไป และในตอนนั้นเองในพวกมันทั้งสองตนเนี่ยก็ได้หัวเราะขึ้นมาอย่างสะใจ และก็ได้บอก Shi Hao นี่ไปว่าเจ้าในติดกับดักของพวกข้าแล้ว และหลังจากนั้นมันก็ได้ควบคุมหอกของมันเนี่ยพุ่งเข้าจู่โจม Shi Hao ในจากทางด้านหลัง แต่ทว่าเพลงเนี่ยก็สามารถหลบมันได้แบบเฉียดฉิว แม่เพกูเนี่ยเกือบโดนแทงตูดตายซะแล้ว และทางด้านเจ้าสิงโตสีขาวเนี่ยที่เห็นว่าการโจมตีนี่พลาดไป ก็เลยได้ทำการโจมตี Shi Hao ในซ้ำเข้าไปในทันที แต่ทว่ามันเนี่ยก็เป็นฝั่งของ Shi Hao ในที่ได้เปรียบ แม้ว่าพวกมันเนี่ยจะรวมพลังกันแล้ว ก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับพระเอกเนี่ยได้ แถมตัวของเจ้าซูจิวเนี่ยก็โดนหอกของตนเองเนี่ยที่พระเอกเนี่ยเตะไป เสียบเข้ากลางหน้าอกของมันอย่างจัง จนได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างหนัก และทางด้าน Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา ว่าทักษะการแสดงของพวกเจ้าเนี่ยมันแย่สุดๆไปเลยข้าได้พบเห็นการแสดงของพวกเจ้าทั้งหมดแล้วก่อนหน้านี้ นั่นน่ะเป็นเพราะว่าข้าในมีนิสวรรค์ในการต่อสู้ที่สามารถมองทะลุปลุกโป่งได้ และในตอนนั้นเองในเจ้าสิงโตสีขาวเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งเข้าจู่โจม Shi Hao นี่ไป แต่ทว่าก็โดนเพของเราเนี่ยใช้ดาบต้าหลัวของเขา ในการสะบั้นร่างของมันเนี่ยจนแตกกระจายเละเป็นขี้ทว่าเจ้าสิงโตตนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ตาย และมันเนี่ยก็เลยรวมร่างตนเองเนี่ยขึ้นมาใหม่ พร้อมกับพุ่งเข้าโจมตีไปที่สมบัติที่อยู่ข้างในพระราชวังแห่งนี้ และเจ้าสิงโตตนนี้เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา ว่าข้าเนี่ยจะให้พวกเจ้าเนี่ยตายไปพร้อมกัน และทางด้านเพลงเนี่ยที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ได้กล่าวบอกกับเพื่อนๆของเขา ให้รีบมุ่งหน้าออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว แต่ทว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็สายเกินไปแล้ว ในตอนนั้นเองเนี่ยจู่ๆก็ได้มีหมอกควันนี่ปรากฏออกมา และพุ่งเข้าจู่โจมกลุ่มของ Shi Hao นี่ไป รวมถึงพวกมันทั้งสองตนเนี่ยก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน โดนหมอกควันพวกนั้นเนี่ยสังหารไป และทางด้าน Shi Hao นี่แม้ว่าเขาจะพยายามเปิดใช้งานวิชาวัฏจักรเพื่อต่อต้านหมอกควันพวกนี้ แต่ทว่ากลุ่มควันพวกนี้เนี่ยมันก็ทรงพลังมากเกินไป จนเขาก็จะไม่สามารถแบกรับมันได้แล้ว แต่ในขณะที่หมอกควันเนี่ยกำลังจะกลืนกินพวกเขานี่ไป แต่แล้วจู่ๆกิ่งหลิวเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาจากร่างกายของสือเฮาและทำการระงับรูปแบบอาคมเนี่ยเอาไว้อย่างง่ายดายจนในที่สุดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติ และแม่นางชิงอี้เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา ว่าในตอนนี้ข้าได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างแจ้งหมดแล้ว และนางเนี่ยก็ได้กล่าวอธิบายให้กับพวกเพื่อนๆได้ฟัง ว่าต้นกำเนิดของสถานที่แห่งนี้ ควรจะอยู่ในยุคโบราณอมตะ และต้นไม้อมตะที่ทรงพลังในตอนนั้น สามารถเอาชนะสิ่งมีชีวิตได้ด้วยกิ่งหลิวเพียงกิ่งเดียวเท่านั้น แต่ทว่าแม้ว่าอสูรตนนั้นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ตัวของมันเนี่ยก็ยังไม่ยอมจำนน ตัวของมันเนี่ยได้กักขังพลังตนเองเนี่ยเอาไว้ ในหม้อดินเนี่ยใบหนึ่ง เอาไว้ในสถานที่แห่งนี้ และได้ให้ผู้บ่มเพาะพลังอมตะเนี่ยในการปกป้อง และร่างผู้บ่มเพาะพลังอมตะเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องมันเนี่ยเอาไว้ และก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะตาย ได้ทำการวางรูปแบบค่ายกล เพื่อปกป้องไหใบนั้นเนี่ยเอาไว้ และทางด้านสือเฮาเนี่ยที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ก็เข้าใจได้ในทันที ว่าเหตุใดร่างกายของเขาเนี่ยถึงตอบสนองกับสถานที่แห่งนี้ นั่นเนี่ยคงเป็นเพราะว่ามีกิ่งหลิวในสถานที่แห่งนี้ ซือเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณยอดหลิวที่ช่วยเขาเนี่ยเอาไว้ แต่ถ้าว่าตัวของซือเฮาเนี่ยก็ยังคงสงสัยกับตัวตนที่แท้จริงของนางเนี่ยว่านางเนี่ยเป็นใครกันแน่ และความคิดของเขาเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนที่ตัวของซือเฮาเนี่ยก็จะได้เก็บเอาร่างอมตะเนี่ยและก็ได้ทำการหลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว และภาพมันเนี่ยก็ได้ตัดมายังเมืองฝังศพหนึ่งในสี่เมืองของโลกฝังศพ และกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการมุ่งหน้ามายังสถานที่แห่งนี้ และเจ้าอ้วนเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา การที่ตัวของข้าเนี่ยนำพาพวกเจ้าเนี่ยมาที่นี่ นั่นน่ะเป็นเพราะว่าตัวของข้าเนี่ยได้ยินมา ว่าราชาสิบมงกุฎเนี่ยได้รับศิลากษัตริย์และหนังสือโบราณจากสถานที่แห่งนี้ เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยข้าจึงพาพวกเจ้าเนี่ยมาเสี่ยงโชคที่นี่ และในตอนนี้ผู้คนมากมายเนี่ยก็ต่างจับจ้องมาที่กลุ่มของสือฮาว และในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีการจู่โจมในที่พุ่งลงมาใส่ตัวของสือฮาว และสิ่งที่โจมตีพระเอกเนี่ยมันก็คือกระบี่โลหิตสิ่งประดิษฐ์จากกระดูกสวรรค์ และซือเฮาในที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ก็ได้ทำการโจมตีสวนกลับไปด้วยกระบี่ต้าหลัว และสามารถทำลายการโจมตีนี้เนี่ยลงไปได้อย่างง่ายดาย และชายหนึ่งตนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมา อยู่ที่เบื้องหน้าของสือเฮาและกล่าวกับสือเฮาเนี่ยไป ความกล้าหาญของพี่ฮวงนี่หาได้ยากยิ่งนักในโลกใบนี้ โดยที่ตัวของมันเนี่ยก็มีนามว่าหลงอยู่ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของจูจิงเทียน ซึ่งมันเนี่ยก็คือสาวกของอาณาจักรแห่งสวรรค์ที่เพกของเราเนี่ยฆ่าไปอะนะ ดูเหมือนว่าตัวของมันเนี่ยจะตามมาแก้แค้นเพกอะนะ เอาล่ะครับ การสปอยก็ขอจบเพียงเท่านี้